สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินเมนูส้มแข่วจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องมา เฮ็ดแจ่วน้ำมาเด้อจ้า แจ่วปลาแดก ใส่หัวหอมมานำ แจ่วข้นๆ พี่น้อง คำแรกใส่เลยพี่น้อง บักม่วงหืม ส้มบ่แฮงพี่น้อง บักม่วงหืม บักกะทกโลก หลายมันไปจั่งซี้เลย เสียงแมงวีไหม เสียงแมงวีกวนพี่น้อง ปาด แซ่บแฮง แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยส้ม ส้มๆ หวานๆ ไม่ส้มบ่แฮง สุกแฮงแล้วพี่น้อง ซื้อเข้ามา กินบ่ทันมันสุก ปาด แฮงสุกแฮง แฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ย มะม่วงแรด ราดจั่งซี้เลย สับมาเรียบร้อยพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บ แซ่บดีพี่น้อง ติดปาก รวมมิตรพี่น้องมัน รวมมิตรของส้ม มีแฮงเหงาๆ เลยซดของส้มพี่น้อง เฮ็ดแจ่วน้ำมาอย่างดี แซ่บเลยพี่น้อง ราดแจ่วลงไปพี่น้อง แซ่บ บ่อยากเข้าปากพี่น้อง ฉ่ำๆ อยู่บ้านแมงหวี่หลายพี่น้อง คนๆๆ พี่น้อง จกขึ้นมา อื่นลึก แซ่บแฮง พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ มันสุกแฮงแล้วจ้ะพี่น้อง ของแซ่บ เป็นแฮงเหงาๆ ฮ้อนพี่น้อง กินมันหมดก่อนพี่น้อง เสียดายมัน มันสุกแฮงละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า